สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล ปรบมือจ้าปรบมือต้อนรับความเฮงความปังลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลที่ออกคือ สอง เก้า แปด เก้า สอง เก้า ล่าง เก้า แปด เก้า บน เจ้าแม่ลงค่ะ เจ้าแม่อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยความหวังสิได้ใส่สุดไทยสิได้ทาแป้ง สิได้กินน้ำแดงก็เขากระบาดนี่แหละวะเออเป็นยังไงบ้างมีใครได้มีใครโดนบ้างเอ่ยแนวทางของพี่เป้นะคะให้เด่นสองวิ่งสองรูดสองก็ยินดีกับคนที่ได้ด้วยและ พร้อมปล่อยต่อของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะมั่นใจขนาด ระดับเจ้าแม่เลยเนาะ มันไผอยากเป็นบอกเป็นบอดก็สร้างเด้อไผอยากเป็นอันนั้นอันนี้ก็สร้างเด้อ พออยากเป็นเจ้าแม่ <laughs> พออยากกินน้ำแดงพออยากใส่สุดทรงเครื่อง ก็เป็นเอาหลายว่าพี่เป้นี่ก็ได้นะคะพี่น้องจ๋าก็สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะวันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆสำหรับใครที่เป็นคอหวยลาวพัฒนาประจำวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมปล่อยต่อความปังความเฮงความรวยจ้า ปานผีบ้า หลายคนก็สิว่า โอ้ยปานผีบ้าก็สร้างเด้อข่อย พร้อมแล้ว แนวทางของพี่เป้นะคะงวดเก่าคือตัวนี้นะคะเด่นสองวิ่งสองรูดสองตัวเจาะก็มีสองเก้านะคะใครที่ทั้งวิ่งทั้งเจาะก็ได้ สองเด้งเนาะก็เน้นย้ำนะคะว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรถ้ารู้นะคะใส่พันคูณพันไปแล้วบ่มาบาทสองบาทดอกเออ พี่เป้ แนวทางพร้อมปล่อยต่อ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้คุณเฮงขอให้คุณปังขอให้คุณโดนที่ แบบว่าที่สำคัญที่สุดคือให้ยิ้มออกใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะคะใครคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนแบบ หลายๆเด้งนะจ๊ะทุกคนจ๋า จักสิเว้าหยังซุมเจ้าคือเบิ่งว่าข่อยสิเว้าหยังในหนึ่งคลิปให้มันถึงแปดนาทีน่ะหลายๆคนก็จังว่านะเนาะอ่ะไปไปเบิ่งตัวเลขงามๆด้วยค่ะสายแคบแคบสายจดจดนะคะอันนี้คือหางกะทิหางกะทินี่คือเน้นย้ำว่าให้ทุกคนเอาไปจดเอาไปแคปไว้ก่อนเอาไว้เปรียบเทียบกับกูรูหัวกะทินะคะทุกคนค่ะ ซึ่ง พี่เป้ก็ไม่รู้เนาะ ว่ามันจะออกอะไรอันนี้มันก็คือสูตรผีบ้าผีบอของพี่เป้ไปตามนั่นแหละจ้ะพี่น้องจ๋านี่เลยค่ะวันที่ยี่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด่นสี่วิ่งสี่รูดสี่ เด่นสี่วิ่งสี่รูดสี่นะคะ ตัวเจาะสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ดและสี่แปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ดและสี่แปด สายแคปแคปสายจดจด และนะคะ มีชุดกินใจอ่ะเออชุดกินใจโอ๊ยไม่อยากเข่าจมูกวะดีใจแห้ง ชุดกินใจชุดชอบสุดมากสุดเดียว สี่หกหกสี่คือมักมักส่วนโตนะคะพี่น้องจ๋ามักส่วนโตแต่ เขาเรียกว่าอะไรนะรูดคือรอดนะคะรูดคือรอดวันนี้คุณมีอาการยังไงคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็แบบว่า ไม่ว่าพี่เป้จะลงคลิปอะไรก็ดูให้พี่เป้หน่อยขอร้องล่ะ <laughs> เห็นอะไรเห็นโฆษณาโฆษณาอะไรก็ดูฝืนใจดูให้มันจบให้พี่เป้หน่อยนะขอร้องล่ะ <laughs> ช่วยสนับสนุนพี่เป้หน่อยนะขอร้องล่ะ <laughs> กราบกราบงามๆไหว้ย่องามๆพี่เป้ก็นี่แหละค่ะมีตัวเลขสวยๆมาฝากกับทุกคนแบบนี้แหละเนาะก็โอนนัวหัวมวนกันซื่อๆเด้อพี่น้องจ๋าซึ่งช่วงนี้นะ บรรยากาศมันเครียดเท่ากับแบบเออดูตัวลงตัวเลขเพื่อความบันเทิงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะอย่าไปซีเรียสอย่าไปจริงจังอย่าไปตั้งกำแพงสูงหลายกับชีวิตน่ะเนาะพี่น้องเนาะเอาที่แบบว่าเออแบบคลายเครียด เฮ็ดหน้าพี่เป้นี่บ่มีหยังมีแต่ตัวเลขคลายเครียดเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าเครียดตื่ม <laughs> หรือว่าเห็นหน้าพี่เป้แล้วเครียดตื่มซั่นบ่เออแม่นพี่เป้บอกว่าคลายเครียดคลายเครียดข่อยเห็นหน้าเจ้าแล้วข่อยเครียดตื่มว่าซั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ยี่สิบสามตรงกับ มื้อเลิกทาสเนาะ มื้อเลิกทาสพอดีเฮากะให้โชคให้หมานมันเป็นวันหยุดเนาะวันพุธวันพุธที่ยี่สิบสามเป็นวันหยุดก็ขอให้ทุกคนแบบว่า เขียวอ่ะวันพุธสีเขียวก็ให้เขียวเฮงๆปังๆจังนาทีแหละป๊าดหักกับหกนาทีคือมาหึงแท้ล่ะคือมาหึงแท้ล่ะเดี๋ยวนะพูดถึงเรื่อง แนวทางฮานอยลงปุ๊บ หลังบ้านพี่เป้แดงปั๊บเลยนะ ในใจพี่เป้อยากลงแนวทางฮานอยให้กับทุกๆคนนะวันนั้นนะอุตส่าห์ว่า ช่องพี่เป้อุตส่าห์ว่าเขียวแล้ว ลงปุ๊บแดงปั๊บเลย <laughs> โอ้ยพี่เป้สิเหตุจังไดกับลงปุ๊บแดงปั๊บนะน้อยนะคะพี่น้องเอานี่แหละเอาลาวพัฒนาเอารัฐบาลไทยนี่แหละให้แบบอืม ให้เฮงให้ปังกันซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับใครที่แบบว่า หลายๆคนก็ยังทักมาอยู่พี่เป้หนูอยากเข้ากลุ่มมันพี่เป้สายหุ้น เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนพี่เป้ไลฟ์สดก่อนเดี๋ยวพี่เป้จะแบบเออถ้าสายหุ้นเนี่ยโทรศัพท์เครื่องนี้ที่อัดคลิปเนี่ยพี่เป้ไปซ่อมมาใหม่มันตกและอีตรงมุมเนี้ยมุมมุมถ้าพี่เป้มองไปนี่ก็คือ ซ้ายมือมุมเนี้ยมันจะเป็นหลัวๆเนาะ มันเป็นหลัวๆใช่ไหมมันเป็นแบบ บอกไม่ถูกอ่ะมันไม่ชัดอ่ะพี่เป้เพิ่งไปซ่อมมาใหม่นะคะก็ขอให้ทุกคนอันจักว่าวหยังเนี่ยให้มันฮอดแปดนาทีให้ซุปเจ้าขอยก็นั่งเบิงให้ซุปเจ้าเบิงหน้าข่อยอยู่นี่แหละข่อยก็สินั่งเทเลอร์อยู่นี่ล่ะเออ จักสิเว้าหยังคือกันพี่เป้ก็ได้เว้าจนน้ำลายเหนียวบางเทื่อก็ได้แปดนาทีน่ะบางเทื่อเว้าวกไปวนมาล้ำไปล้ำมาอยู่หั่นแหละจักมันบ่จักความเว้า มันบ่จักความเว้านะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็ขอบคุณหลายๆที่อุตส่าห์เบิ่งพี่เป้จนจบแปดนาทีนะคะขอบคุณทุกการสนับสนุน ถ้าพี่เป้พูดแบบว่าไม่เข้าหู หรือพูดที่แบบว่า ไม่ดีออกไปนะคะก็ขอโทษขออภัยทุกๆท่านด้วยนะคะขอให้เฮงขอให้ปังลาวพัฒนา ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย